วัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ LisaWay แอดโป้ยตื่นเต้นมากไม่ไหว
อันนี้คือต้องบอกทุกคนก่อนว่าเป็นการโทรสัมภาษณ์นะ
<laughs>
เล่นเล่นใหญ่นะเนี่ยพอดีแอดอยู่ข้างนอกแล้วมันมีเรื่องด่วนเข้ามาใช่เลยต้องโทรสัมภาษณ์กันแบบนี้เลย
เพราะเราอยู่ต่างที่ คือนี่ถึงขั้นโทรหาแอดโป้ยเลยนะว่าแบบไม่ไหวมันระส่ำระสายมากจริง
ฟังแล้วตกใจมาก
ๆ เออ งงมากอย่าพึ่งนะกำลังจะบอกว่ามันมีบริษัทที่เป็น
ยักษ์ใหญ่อะต้องบอกว่ายักษ์ใหญ่
เออ ที่เป็นแบบว่ายักษ์ใหญ่มากๆเลย โพสต์เรื่องราวของน้องนะคะ ก็คือถ้าเราพูดถึง Universal อะ
ใช่คือทีนี้เนี่ย
Apple จริงๆ เหมือนเขามีทั้งเหมือนทั้งหนังทั้งเพลงปะ
นึกถึงหนังลูกโลกไงหมุนหมุนใช่ก็มี Universal มี Music แล้วก็มีในส่วนของหนังด้วยซึ่งคือเป็นค่ายใหญ่มาก
นี่อย่าเพิ่งขอดูอีกรอบนึงก่อนนะ
แล้วทีนี้เนี่ย
ยังคงตื่นเต้นอยู่ ก็คืออยู่ๆเพจ
เออไปไม่ถูกเลยเนี่ย
JRT Investment นะทุกคนเขาก็มาโพสต์ภาพน้องกับหุ้น
เออ
คือจริงๆเนี่ยทาง Universal Music Group เนี่ยเขาโพสต์แค่รูปน้อง แต่ไม่ได้โพสต์รูปหุ้น
ใช่แต่ว่าทำไม Universal เอารูปน้องไปลงล่ะ
อันนี้คืองงหนักมาก แล้วไม่ได้แบบมีแคปชั่นที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานด้วย มันแบบ
แค่ลาลิสาใช่ไหมแคปชั่นคือแค่นั้นเลย
ใช่เหมือนจะลิซ่าหรือลาลิสาแค่เนี้ยจากที่เข้าไปส่องเขาอะ
เออทีนี้เนี่ยก็เท่าที่ดูกันเนี่ยก็คือ
แล้วเป็นภาพล่าสุดด้วยนะภาพล่าสุดของเพจ IG เขาด้วยนะ
ใช่
งงมาก
คืออันนี้ยังไม่ได้ฟันธง100%นะทุกคนก็ต้องฟังแอดแล้วก็ลองชั่งใจดูด้วยคือมันมีนักวิเคราะห์เกาหลีใช่ป่ะกิฟ
ก็คือเป็นเพจการตลาดของบ้านเรานี่แหละที่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นเรื่องเศรษฐกิจ
เออเขา
เขาจับกระแสว่าแบบมันแปลก
อ้าวไม่ใช่ของเกาหลีเหรอของบ้านเราเหรอ
ของบ้านเราเลยที่เป็นคนเอามาโพสต์ของเพจบ้านเรานี่แหละ
ตอนแรกนึกว่าเป็นของ นอก
แต่เขาแค่เหมือนืเขาเรียกว่า
อ ม ที่เขาจับสังเกตว่าที่หุ้น YG ตกลงเรื่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องอาจจะไปจับมือกับ
เออ
Universal แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าที่พวกเรารับรู้จากภายนอกว่าทำนองว่าแบบ
โอ้โห
อาจจะมีการย้ายค่ายหุ้นเลยตก แต่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วหรือวงในเขารู้กันอยู่แล้วมันถึงร่วง
มันถึงได้ดิ่งลงเรื่อยๆไม่มีวิแววว่าจะขึ้น
เออ โหยโหดมากนะแอดบอยและ Universal อ่ะ คือขนลุก
โอ้เลยเราจะได้เห็นน้องไปในที่ที่มัน
มันใช่อ่ะ
โอ้โห
มันใช่อ่ะ
คือ Universal เนี่ยน้องคือน้องจะมีอำนาจในการทำอะไรด้วยตัวเองหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นเยอะมากถ้าน้องไปอยู่ตรงนั้นจริงนะ
เมื่อกี้พูดในเพจ
อันนี้คืออย่างแรก
ตัวเองไปว่า ไอ้ที่คิดคิดฝันฝันกันว่าให้น้องเรียบร้อยกว่านี้หน่อยอ่ะ หรือเบากว่านี้หน่อยอ่ะ
อืม
บอกเลยว่า
เป็นไปไม่ได้แรงกว่าเดิม
มัน จะคือทอร์นาโดเลยค่ะทุกคน เพราะว่า
แล้วก็
ล่าสุดอ่ะ
โอ้โหถ้าไปอยู่ในเครือของ Universal แล้วเขาถือหลายอย่างมากไงเราอาจจะได้เห็นน้องในบทบาทอื่นๆอีกเยอะมากโอ้ยตื่นเต้นเลยอะ
เป็นไปได้ไหมว่าเราอยากเห็นน้องเล่นหนังมากเลยแอปเปิลมันจะเป็นไปได้ไหม
เราอาจจะเห็นน้องเล่นหนังอาจจะไปอยู่ในจักรวาลฟาสไปอยู่กับโดมินิกครอบครัวอะไรก็เป็นไปได้ตอนเนี้ย
เพราะว่า Universal นี่มันเป็นโลโก้ของทุกอย่างเลยนะ มันคือสื่อบันเทิงยักษ์ใหญ่ระดับโลก
เยอะมากเยอะมาก
ซึ่งแบบ อะไรก็ได้แล้วอะ
ก็คือถ้าเป็นเรื่องของค่ายเพลงก็คือเป็น worldwide ไม่ใช่แค่อย่าง YG เขาก็อยู่ในเกาใช่ป่ะแต่เนี้ยมันเป็น worldwide ไง
ไม่เราคิดกันไปเองหรือเปล่า คือเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาย้อนดูว่าเขาเคยโพสต์ถึงน้องมาก่อนไหม
ใช่ไม่เคยเข้าไปส่อง Universal เหมือนกันแต่ว่า
ไม่แต่ถ้าเคยเราทำข่าวอยู่ตรงนี้เราต้องรู้เนาะเราต้องเห็นน่ะแสดงว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรก
ถ้า ใช่ใช่ใช่ โอ้ยแต่มีแต่พวกบิลบอร์ดอะไรเงี้ยนะที่โพสต์ถึงน้องอ่ะ
ใช่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก แบรนด์แฟชั่นเสียมากกว่า
ใช่ใช่โอ้น่าสนใจมากเลยเนี่ย
หัวแฟชั่นมากกว่า โอ้โฮมีความแบบ50-50อะมีความทั้งตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยใจหนึ่งก็อยากให้น้องไปแล้วอะแต่อีกใจก็แบบ
อืม
มันจะไม่มี BLACKPINK เหรอคือตอนเนี้ยมันไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงอะ
ก็สองจิตสองใจแต่ว่าส่วนตัวแอดที่เอียงไปทางลิซ่าหนักๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ถ้าน้องไปก็ happy อยู่ดี
โอ้โฮแล้วเมื่อกี้เปิดเข้าไปดูนะคือ IG เขาอะย้อนกลับลงมาโอ้โฮเจอศิลปินฟาดมากแอดกระเด้งกันสุดฤทธิ์
ทำไมอ่ะเขาเอาไม้ตีเลยเหรอหรือไง
โอ้โฮฟาดเปี้ยๆๆแล้วชุดนะอื้อฮือ
ฟาด เปิดปุ๊บเขาเอาไม้ตีหัวแอดจิ๊บเลยป่ะ
<chuckles>
เอาไม่ใช่เหรอ
ดีว่าอันนี้ใช้การสื่อสารระยะไกลกัน ถ้าอยู่ใกล้ๆอะจะได้ยินเสียงเอออาเอออาคือบาดเจ็บแล้วตอนนี้
ใช่ไม่งั้นต้องมีลงไม้ลงมืออะ นี่คือโทรสัมภาษณ์ทำคอนเทนต์นี่มิติใหม่มากเลยนะเนี่ย
ก็คือไม่รู้ record ติดหรือเปล่าแต่ก็ลองดูก่อน
แต่เรื่องมันใหญ่อ่ะมันต้องทำแหละมันแบบอู้มันเรื่องใหญ่จริงๆใช่ก็เดี๋ยว
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่แอดโป้ยทำธุระอะไรอยู่เนี่ยบอกแฟนเพจหน่อย
อ๋อพอดีแอดมีปัญหากับชีวิตนะฮะ
<chuckles>
แอดมีปัญหาชีวิต
อ๋อโอเคก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
แอดไม่สามารถจะเดินทางไปไหนได้เพราะรถพังนะฮะแอดก็เลยเอารถมาซ่อม
ขอให้ชีวิตดีได้สักเศษ ขี้เล็บของน้องลิสก็พอนะสำหรับแอดโป้ย
แค่นั้นก็ถือว่าดีเกินพอแล้ว
แค่นั้นก็คือเป็นมหาเศรษฐีแล้วล่ะนะ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าตื่นเต้น
อ่ะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ทำสำเร็จ record เสียงเราสองคนสำเร็จก็สำเร็จคืออะไรสำเร็จก็จะไล่เห็นคลิปนะ LisaWay โอเค
จะเป็นมิติใหม่ อ่าใช่ ถ้าไม่มีก็คือจะมีเสียงแอดกิฟคนเดียวเสียงแอดกิฟคนเดียวลานยาวเลยแล้วทุกคนก็ต้องลุ้นว่าแอดเนี่ยพูดอะไร
ไม่สำเร็จ
<laughs> ไปคิดเอา
ก็คือจะเหมือนแอดกิฟคุยกับแม่ซื้อ
ใช่ประมาณนั้น
โอเคขอให้ประสบความสำเร็จไปและตื่นเต้นเดี๋ยวเรากลับมาเมาส์กันที่บ้านนะ
โอเคฮะไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า
โอเคครับ